มาเบิ่งนี่พี่น้องอีหยังนี่ นี่จ้ามันสำปะหลังห้านาทีเลยค่ะนี่เห็นบ่ใหญ่กว่าหัวอีกค่ะอันนี้นะคะไอ้โลแปดขีดนะคะเกือบสองกิโลนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดไอ้มันห้านาทีเชื่อมเด้อจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ ค่ะเฮาก็สิเตรียมเคียงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีดนะคะเพราะว่าหัวใหญ่ต้องใส่มีดอีโต้ใหญ่ๆนี่แหละค่ะมันจะได้สับเข้าง่ายๆเนาะแล้วก็ น้ำเปล่านะคะเพราะว่า ถ้าแม่นเฮา ผ่าแล้วนี่เขาบอกว่า ต้อง ลงไปในน้ำเลยค่ะเพราะว่าคันแม่นปล่อยไว้เขาแห้ง เดี๋ยวเนื้อมันหาหน้าที่เฮาก่อนสิเสื่อมนะคะมันสิเป็นสีออกเหลืองๆเนาะ ค่ะอุ้ยอ่อนอยู่เด้อ ปาติโท อ่อนค่ะขนาดว่าหัวใหญ่ได้เนี่ยนึกว่าแต่ค่ะ สับเสียงดังจังหน่อยเด้อค่ะกะสิผ่าเครื่องแบบนี้เด้อค่ะ ผ่าเครื่องแบบนี้เอาค่ะ อันบ่มีใส่ในแบบว่า บ่มีใส่ในแบบหยาบๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปาดคืออ่อนดีแท้เนาะบัดนี้ จากนั้นนะคะก็สิปอกแบบนี้แล้วเห็นบ่มันสิลอกออกง่ายเนาะค่ะนี่ นี่ เอาเปลือกออกแบบนี้นะคะ สิเฮ็ด หัวอัน บ่มีแก่นไหนเลยบ่มีแก่นข้างในเลยค่ะนี่ ใส่ลงไปในน้ำเลยแล้วค่ะนี่ ใส่ลงไปในน้ำเลยเด้อเพราะว่าอ่า ถ้าแม่นปล่อยเขาแห้งนะคะเพราะว่าเขาสิอ่าเสื่อมออกมาแล้ว สีมันสีเหลือง เราเอาไปสิเอาไปล้างจักสองสามน้ำจนว่าอันน้ำแป้งขาวๆเขาออกค่ะแล้วเขาสิเอาไปใส่น้ำต้มเนาะ เดี๋ยวสิ ครึ่งประมาณนี้ ค่ะประมาณนี้เนาะ นี่บ่แม่นมีดบาดเด้อค่ะตั้งไกลตัดผมค่ะตัดผมให้ลูกค้าลูกค้าก็ คุยหันไปหันมาจนว่าตัดมือเจ้าของเนาะ น้อยๆนึงหรอกค่ะพี่น้อง บ่ได้ตัดเขาเลือกแห้งหรอกแต่ว่าอันตั้งไกลคมอีหลี ก็เลยติดพลาสเตอร์ หั่นแบบซ้ำๆเขาออกด้วยค่ะนี่ คือบ่มีใส่ในเนาะ ปกติมันน่ะ แบบนี้บ้านเฮามันสิมีแบบใส่ในแบบแข็งๆเนาะ แกนในเขาเนาะ เออมีอยู่เนาะหน่อยนึงนี่ การขนส่งเขาก็ซ้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีใส่ในก็เอาออกด้วยค่ะเนาะ เพราะว่าเวลากินแล้วมันสิแบบบ่แซ่บค่ะเห็นบ่ค่ะ บ่ต้องปอกก่อนเนาะผ่าแล้วก็ปอกแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะขอเวลานะคะปอกให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมา เบิ่งวิธีการเฮ็ดมันเชื่อมนำกันจ้ะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามใจชอบเด้อค่ะ จ้ะนี่เด้อจ้ะหลังจากที่เฮาหั่น ปอกเปลือกนะคะเนาะเอา ตรงกลางแกนที่แข็งๆเนาะค่ะออกเรียบร้อยอันนี้บ่แม่นมันเน่าเด้อค่ะเพราะว่าเขาขนส่งมันฉ่ำเนาะ ล้างนะคะล้างทำความสะอาดนะคะหาหกน้ำเลยค่ะจนว่าเขาน้ำใสแบบนี้เลยเนาะ ล้างไอ้ สั่นเขาสิเป็นขาวๆนะคะเนาะ โอเคค่ะเฮาสิได้เสื่อมเราเก็บไว้กินนานๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเอาไปต้มกันก่อนเลยจ้า จ้าจากนั้นเด้อจ้าเนาะก็สิ ใส่ลงไปต้มในหม้อก่อนเลยค่ะ ใส่ลงไปต้มเลยจ้า ก็สิใส่ให้อะน้ำท่วมหม้อนี่เด้อค่ะไอ้น้ำท่วมมันว่าซั่นนะน้ำท่วมหม้อว่าซั่นว่าค่ะแล้วก็สิเปิดไฟเด้อค่ะตอนแรกก็เปิดไฟแห้งก่อนเนาะ พอน้ำเขาเริ่มเดือดก็สิผ่อนเป็นไฟอ่อนๆนะคะก็สิต้มไปประมาณชั่วโมงครึ่งเด้อค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะจ้า ค่ะตอนนี้เราก็ต้มมาได้เกือบสองชั่วโมงเนาะประมาณชั่วโมงกว่าเด้อค่ะ ไฟอ่อนๆนี่ค่ะ เขาก็สิแตกแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็สินิ่มเนาะถ้าแม่นต้มไฟแรงนะคะเดี๋ยวเขาสิแข็งเนาะ เขาก็สิไปรินน้ำออกก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวสิมาเชื่อมกันเด้อค่ะบัดทีนี้ ขอเวลาไปรินน้ำออกก่อนนะคะ ค่ะเฮาก็รินน้ำออกแล้วเด้อค่ะแต่ว่าบ่ได้รินออกเบิดเด้อค่ะก็ให้น้ำเหลือประมาณนี้นะคะ ก็สิใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ผู้ใดเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็กะเอาเด้อค่ะนี่ มันสำปะหลังนะคะก่อนปอกเนาะประมาณโลแปด ขีดนะคะเนาะปอกเปลือกปอกหยังออกแล้วก็สิเหลือประมาณ โลโลสี่ขีดโลห้าขีดเนาะ ค่ะพอใส่น้ำตาลลงไปเลยเด้อค่ะก็ ใส่ไฟเขียวใจเย็นๆนะคะไฟอ่อนๆนะคะประมาณ เป็นชั่วโมงนึงนะคะประมาณ สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ค่ะระหว่างที่เฮาเชื่อมมันเด้อค่ะอย่าสิไปคนเด้อค่ะเพราะว่ามันเขาสิเละเนาะ ให้ อ่าเอามันมามาไว้ข้างๆหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตักน้ำเชื่อมนะคะที่เราเชื่อมนะคะ ราดลงไป ให้ทั่วแบบนี้นะคะ ถ้าแม่นเฮาคนนี่เพราะว่ามันเฮาต้มจนว่านิ่มแล้วนะคะเนาะ เขาสิแตก เบิ่งบ่น่ากินบ่สวยงามค่ะ ค่อยๆตักน้ำราดเอาแบบนี้เด้อค่ะเนาะ เชื่อมไปเรื่อยๆค่ะประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงละค่ะจนกว่าน้ำเชื่อมเขาสิเหนียวนะคะเนาะ ก็ค่อยๆตักราดเป็นระยะระยะเอาเนาะจ้ะเนาะ ค่ะระหว่างที่รอการเชื่อมมันนี่นะคะเนาะเราก็ไปสามารถเฮ็ดน้ำกะทินะคะ ไว้ราด ตอนที่กินได้เรียบร้อยนะคะ ค่ะเราก็มาเฮ็ดน้ำกะทิกันนะคะ อยู่เมืองนอกก็ใส่กะทิกระป๋องนี่แหละค่ะ ยี่ห้อหยังก็ได้ค่ะที่เราหาได้เนาะ ค่ะกะทิเขาข้นโพดเนาะเราก็เอาน้ำนะคะเนาะใส่ลงไปใน กระป๋องกะทินะคะ เพื่อให้เขาเจือจางเนาะกะทิเขาข้นเกินไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือค่ะ ให้ออกเข้มๆเนาะสิได้ตัดกันกับความหวานค่ะ ประมาณอ่า ประมาณนี้ค่ะประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ เราก็ตั้งไฟนะคะ ค่ะเราก็ตั้งไฟนะคะ ผู้ใดมีใบเตยสดก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะสิได้หอมเนาะ ตั้งไฟนี่เราต้องกวนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะเนาะให้เกลือเขาละลายเนาะถ้าแม่นบ่บ่บ่กวนนี่นะคะบ่คนนี่เนาะ เดี๋ยวกะทิเขาสิแตกมันนะคะเราบ่ต้องการให้กะทิเขาแตกมันเนาะจ้ะเนาะ กวนแค่ให้กะทิกับเกลือเขาละลายนะคะแล้วก็ให้กะทิมีความร้อนเนาะ บ่ต้องให้เขาแตกมันค่ะบ่บ่นานเนาะ เราต้องการให้ กะทิเฮานะคะข้นจักหน่อยนะคะสิใส่ แป้งข้าวเจ้านะคะบ่ต้องหลายนะคะประมาณนี้นะคะ ละลายกับน้ำนะคะ ละลายกับน้ำเปล่าก่อนนะคะบ่ให้เขาเป็นก้อนเนาะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะเราก็สิเอาน้ำแป้งที่เราละลายนะคะลงไปในกะทินะคะ กะทิสิได้มีความข้นนะคะขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดขนมไทยนี่ต้องใจเย็นๆค่ะ ซั่นนะสิได้กินขนมของแซ่บนะคะเนาะเหมือนเมืองไทยเลยนะคะสูตรนี่ขอบอก ค่ะแค่นี้เนาะเราก็ได้กะทินะคะ ไว้ราดกับมันเชื่อมเรานะคะประมาณนี้นะคะก็บ่ต้องข้นแห้งนะคะ เราบ่ต้องการให้กะทิเขาแตกมันนะคะบ่ให้เขาเดือดเนาะค่ะเนาะ แค่เขาร้อนคนให้แค่แป้ง ข้าวเจ้าเรานะคะสุกเนาะนี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เด้อจ้าหน้าตามันเสื่อมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ราดกะทินะคะกะทิข้นๆนะคะเดี๋ยวมาชิมนำกันเลยนะคะว่ารสชาติสิเป็นยังไงนะคะ บ่แข็งกระด้างนะคะสูตรนี้นะคะ นี่ อืม มีความนุ่มนะคะแล้วก็นึบๆนะคะเพราะว่า สูตรนี้นะคะผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนะคะขอแนะนำเลยนะคะเฮ็ดบ่ยากนะคะเนาะเราต้องอ่า ตอนปอกเปลือกนะคะล้างปอกเปลือกแล้วต้องแช่น้ำเลยเนาะอย่าสิปล่อยเขาแห้งนะคะแล้วก็ล้างจนว่าน้ำขาวนะคะล้างสี่ห้าหกเจ็ดน้ำแล้วจนว่าน้ำใสเนาะแล้วก็เอาไปต้มใส่น้ำให้ท่วมหม้อนะคะเนาะ ต้มใจเย็นๆไฟอ่อนๆนะคะเนาะประมาณ คันแม่นผู้ใดเฮ็ดจำนวนหลายก็ประมาณสองชั่วโมงได้ค่ะแต่ว่าอันนี้เฮ็ดแค่ว่าโล จากปอกเปลือกปอกหยังแล้วนะคะก็สิเหลือประมาณโลห้าขีดเพราะว่ามันหัวนี่มันโลแปดขีดเกือบสองโลนะคะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลพอพอต้มแล้วนะคะประมาณอ่าอันนี้ต้มประมาณชั่วโมงกว่านะคะเกือบสองชั่วโมงไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็พอเขาเปื่อยแล้วนะคะลองเอาซ่อนเอาซ่อมมาจิ้มเบิ่งเขาเปื่อยแล้วเนาะเฮาไปรินน้ำออกค่ะน้ำออกก็ให้เหลือน้ำจักหน่อยนึงนะคะเนาะก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลลงไปเจ็ดร้อยกรัมนะคะเนาะเจ็ดขีดนะคะเนาะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวนะคะเนาะประมาณไฟอ่อนๆประมาณชั่วโมงนึงนะคะแล้วก็ห้ามคนนะคะแล้วก็ค่อยๆตักน้ำเอ่อเชื่อมราด อันส่วนใดที่ว่ามันเขาบ่ถือเอ่อน้ำเชื่อมนะคะเนาะนี่แหละค่ะแล้วก็น้ำกะทิตามที่เฮ็ดในสูตรนี่แหละค่ะแซ่บแห้งหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ ลองเฮ็ดนะสามารถเฮ็ดเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้เลยค่ะขอบอกนะเคยไปซื้อกินมันสิกระด้างนะคะบางเจ้าอ่ะ เนี่ยเขาเฮ็ดเองสูตรนี้ค่ะเป๊ะมากนะคะ อืม แซ่บค่ะ นุ่ม กินแบบยุดปุยูเลยอ่ะ บ่หวานมากกำลังพอดีเลยค่ะ มีความเข้ม น้ำกะทิซิมีออกให้ออกเข้มๆจักหน่อยนะคะเขาจะได้ตัดกับ ความหวานเนาะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะลองไปเฮ็ดเบิงกินเบิงก่อนนะคะแล้วเฮ็ดกินแบบนี้รับรองแซ่บนะคะและสามารถเฮ็ดขายเป็นรายได้เสริมได้เลยค่ะเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวขอตัวกินหลังไมค์นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ